ายเรื่อยๆถ่ายไปถ่ายมาก็เลยเกิดพระสิ้นคิดเกิดขึ้น
ครับ
โอ
ในเห็นไห้มเออ
ตรงๆไม่ต้องแปล
เออแล้วกูก็นั่งคุยอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ว่ากูแต่งตัวไม่เรียบร้อย
อืม
พูดไม่เพอ
ครับ
กูว่าการพูดแบบกูเนี่ยกูว่าพูดหยาบแบบกูเขาว่าพูดหยาบกูว่าดีกว่าพูดตอแหลนะ
ครับ
จริง
จริงครับจริง
จริงไหม
จริง
ครับ
อ่ากูว่าเออคำที่พูดทำลายคนอื่นโกหกพกลมปิ้นต้นอ่ะนั่นคือคำหยาบช้าสำหรับกูนะแต่
ชัดเจน
ใช่
คำแบบกูเนี่ยกูว่าเป็นความคุ้นเคยเป็นกันเองมากกว่า
ครับ
อ่ะอ่าอ่ะ
ใช่
เข้าใจและเข้าถึง
อ่าประมาณนั้น อ่าด้วยนิสัยมั้งด้วยนิสัยเราก็เลยพูดเรื่องธรรมะเราเลยทำไมหลวงตาถึงเล่าแต่เรื่องของตัวเองรู้ไหม
ก็หลวงตารู้เรื่องตัวเองดีที่สุด
ใช่กูไม่ได้รู้กูไม่ได้เสือกรู้เรื่องของคนอื่นไง
ใช่คนอื่นไม่อยากรู้เรื่องของชาวบ้านเขา
ครับ
อ่า กูก็เลยเล่าแต่เรื่องที่กูทำมาเป็นมาเข้าใจไหม
ใช่ เพราะเราต้องรู้เรื่องตัวเราดีที่สุดแล้วแหละเราถึงเรื่องตัวเองให้คนอื่นเขารู้
อ่าใช่ อ่าอ่า และหลวงตาก็เล่าให้ฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้รุ่นรุ่นหลัง
ครับ
รู้ไหมว่าเออกูเนี่ย เอ่อตัว อย่าว่าแต่ตัวตึงเลยกูไม่เป๊ะเลย
คือตำราที่ดีที่สุด
ฮะ ใช่
ตำราที่สุดไม่ต้องไปอ่านหนังสือ
อ่า อ่าแต่กูเจ๋งพอ
เจ๋ง
อ่า
สุดที่เรียกสุดครับสุดตั้งทางโลกทางธรรม
อ่ากูเจ๋งพออ่าที่กูจะทำอ่าพอภาวนากูก็เอาแบบเอาตายเขาว่าเลย
ครับ
กูถึงบอกกูไม่เป็นรองใครเลย
สิบเอ็ดปีไวมากครับ
อ่า
สิบเอ็ดปีโคตรไว
อ่าทีนี้เมื่อปีที่ปลายปีที่หกมั้งกูเขานิมนต์กูขึ้นมาเขาลุงเนี้ย นะ กูก็เลยมาอยู่นี่ห้าปีแล้วเออมาสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขึ้นมา
ครับ
อ่านะเห็นไหม อ้าวกูก็เลยว่าเออ เอ่อถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อคน นะ อ่ากูก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลายคนที่จะปฏิบัติธรรม ที่นี่ก็เลยไม่มีพิธีกรรมไม่มีพระป่าไม่มีกฐินไม่มีตู้บริจาคนะ อ่าโดยเฉพาะกูเนี่ย นะเป็นคนที่อ่ายิ่งพอสมควร อ่ะ เออ
ผมมีพระป่ากฐินสร้างได้ขนาดนี้ก็บารมีล้วนๆเลยครับ
อ่า เออ เราให้มันเกิดเกิดเองดีกว่า
ศรัทธา
อ่าอ่าใครอยากทำก็ทำนะ อ่าเพราะฉะนั้นมันบริสุทธิ์ดี
ใช่
อ่าไม่ต้องเอาฟองไปจี้กันไม่ต้องอันนั้นกันอันนั้นกูบอกว่าเหมือนกับปล้นเลยแหละ บางทีเขาใส่ด้วยความรำคาญก็มีไม่ได้เต็มใจมันไม่บริสุทธิ์
ครับ
หลวงตาก็เลยว่าเออมึงอยากทำทำไม่อยากทำไม่ต้องทำกูอยู่ยังไงก็ได้
ครับ
จริงไหม
ใช่
อ่าเนี่ย อ่าเพราะงั้นก็เลยเกิดเป็นเป็นกระแสหาว่ากูนี่เป็นอ่าปฏิวัติอะไรเนี่ยไม่ใช่ อ่ากูยุติธรรมกับคนอื่นยุติธรรมกับตัวเองเสมอนะ อ่าหลวงตาไม่เคยไป เอ่อเอ่อวุ่นวายกับใครเลย อ่าส่วนมากก็จะอยู่ตรงเนี้ย นะ อ่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆคำว่าสัจธรรมมันไม่ได้อยู่ตรง อะไรอยู่ที่เราปฏิบัติเห็นจริงเท่านั้นสัจจะแปลว่า ความจริงแปลว่าอันเดียว นะ เพราะฉะนั้นใครจะนับถือไก่ก็ไปกูก็ไม่ว่า
ครับใช่
จริงไหมมึงจะจูงไก่มากราบมึงจะจูงอะไรมาอันนั้นเป็นสิทธิของของคนที่จะนับถือ
ใช่ ใช่
อ่าแต่สำหรับอ่าหลวงตาเนี่ยหลวงตาพูดถึงความเป็นจริง นะ อ่าเพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำใครดีดีทำดีดีไม่ต้องได้ดีหรอกทำดีๆเลยทำชั่วๆเลยประมาณเนี้ย นะอ่าอ่าเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างหลวงตาดำเนินมาประมาณเนี้ย นะ อ่าจนเกิด บ่อน้ำพระอินทร์ขึ้นมา อ่าแบบมากมาย
มันเป็นชื่อตำบลเหรอครับบ่อน้ำพระอินทร์
ไม่ เออมันมีบ่ออยู่บ่อหนึ่งเมื่อก่อนมันเป็นน้ำผุด
อ๋อ
แล้วคนชื่ออินมาบวช
อ๋อ อ๋อ
เออแกก็เลยไปก่ออิฐใส่น้ำผุดนั้นเขาก็เลยเรียกบ่อน้ำพระอินทร์ทำ
อ๋อ
นะกูกูกูแต่ความจริงไม่รู้เป็นยังไงกูคิดว่าอย่างนั้นแหละนะ
<laughs> ผมก็บอก
พระอินทร์บนฟ้ามันคงไม่มาทำบ่อน้ำหรอก
พระอินทร์บนฟ้า
มันจริงไหม
ใช่
เขาจะมาทำทำหาอะไรจริงไหม มีแต่คนนี่แหละทำเนาะแล้วก็ไปตั้งชื่อเอา
อ๋อมันบ่อน้ำพระอินทร์
จริงไหม เขาก็เลยตั้งมาตั้งแต่นานแล้วล่ะเออ เป็นสี่สิบห้าสิบปีแล้วล่ะ ใช่ไหมเมื่อก่อนก็คงไม่มีใครเข้ามาอยู่หรอกฮะ เพราะว่า มันห่างจากหมู่บ้านจากช่องเม็กนี่ประมาณเก้าสิบ เก้ากิโลสิบกิโล
ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวผ่านเก้า
อืมโอ้มึงไปเดินไปบิณฑบาตมันก็ <laughs> ยุ่งยากนะเว้ยเมื่อก่อนเนี่ย มันไม่ได้สะดวกสบายนะ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นป่าเดินป่า
โอ้โหกูอยู่กับต๊อบมุงย่า เข้าใจไหม อ่านะเออเพราะฉะนั้น หลวงตาขอให้กำลังใจทุกๆคนเนาะ ไม่ว่าท่านจะเชื่ออะไรก็ตาม เนาะ เออเราต้องเคารพต้องยุติธรรมกับตัวเองกับคนอื่นนะอ่ะ อ่ามันไม่ได้ผิดได้ถูกหรอกเนาะ อ่ามันอยู่ที่ความพอใจและความเชื่อมันอยู่กับโลกนี้ไม่มีใครผิดใครถูกมีแต่ผู้รู้กับผู้หลง
ครับ
นะ
ผู้รู้ผู้หลง
อ่านะอ่าบางทีก็หลงว่ารู้ อ่าแต่ผู้เป็นบัณฑิตจะรู้ว่าหลง ต่างกันนะหลงว่าคิดกับคิดว่า คิดว่ารู้ ก็รู้ว่าคิดเนาะเพราะฉะนั้นเนาะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ส่งผลอะไรกับคนอื่นเลยส่งผลกับตัวเราเองนั่นเรียกว่ากรรมเนาะอ่า มันไม่มีอะไรหรอกอ่ะโลกหนึ่งภพหนึ่งก็เหมือนสนามเด็กเล่นที่เราลงมาเดินเล่นอยู่ก็ผ่านไปฮะ ไม่มีอะไรมากเนาะ อ่านะ อ่าแค่ละครฉากหนึ่งเนาะอ่ะ อ่าอ่าแต่ผลมหาศาลนะถ้าถ้าแสดงบทบาทไม่ดี ฮะฮะจริงไหม
จริงจริง
เออเพราะฉะนั้นตามสบายจริงไหมยักษ์
จริงครับ
เออโหมึงกินอย่างเดียวเลยนะมึงอะมึงคัดค้านกูไม่มีฝ่ายค้านเลยนะเนี่ย ฮะเพราะว่าสสก็กลายเป็นงูเห่าไปหมดแล้ว
สสกลายเป็นงูเห่าหมดแล้ว
อยู่ดีๆแหมเสียสถาบันงูเห่าเขาหมด แล้วเขาบอกว่างูเห่าเนี่ยมันเป็นอะไรนิทานชาวนากับงูเห่า
ครับ
นี่มันผิดนะ ไปโทษงูเห่าได้งูเห่านี่กตัญญูมากเลยนะ
ครับ
เห็นไหมนิทานชาวนากับงูเห่าเคยฟังไหม มีชาวนาคนหนึ่งไปเจองูเห่าเห็นไหม งูเห่าที่บาดเจ็บชาวนาสงสารก็เลยเอามาเลี้ยงมารักษาจนหาย วันหนึ่งงูเห่าตัวนั้นไปกัดเมียชาวนา ตาย ตั้งแต่วันนั้นมาชาวนาก็ได้อยู่กับน้องเมียอย่างมีความสุขเห็นไหม นี่เขาเรียกว่าขนาดงูเห่าก็ยังมีความกตัญญูมึงรู้ไหม
งูเห่าไม่เอากตัญญู
เข้าใจไหม นี่
นี่เรื่องใหม่ที่ผมได้ฟังมานะ
นิทาน
เออ
เรื่องใหม่ที่ผมได้ฟังมา
แม่ มา มา นี่คือนิทานอย่าไปเสียสถาบันงูเห่ากันนะเว้ย